Forward mail มาดีมากเลย มีเด็กนั่งขอทานอยู่ป้ายเขียนว่า I'm blind please help I'm blind please help อารมณ์ประมาณฉันตาบอดมองไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วย ชายหนุ่มใจดีนะคุณอมรมันนะใจดีมากนะเดินมาก็เป็นไงครับ นะก้มลงครับทำอะไรครับหยิบป้ายขึ้นมาครับ พลิกด้านหลังป้ายมันก็กระดาษขาวๆเขียนใหม่ แล้วก็วางลง แล้วก็ทำไงครับใจดี ก็กระเป๋าหยอดสตางค์ก็เดินจากไป ไปบ่ายคุณอมรเดินกลับมาครับเด็กน้อย ก็บอกน้าน้า ใช่นะคนเมื่อเช้าต้องนะคนเมื่อเช้าผมจำเสียงน้าเดินได้อ่าลุกลี้ลุกลนนะครับนะคุณอมรก็มามีอะไรแล้วหนูน้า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 อย่างลุกลี้ลุกลนอยู่ทำอะไรนะต้องกินอะไรนะต้องทำอะไรบางอย่างแน่นะ คุณอมรบอกมีอะไรแล้วหนูน้าน้ามันแปลกมากเลยมีคนมาอยู่ต่อหน้าผมนะเหมือนอ่านอะไรบางอย่างนี่แหละสักพักหนึ่งควักกระเป๋าหยอดสตางค์แล้วก็เดินจากไปน้ารู้ไหมหลายคนเลยเป็นอย่างเงี้ย บางคนเดินจากไปแล้วเดินย้อนกลับมาก็มีอยู่ต่อหน้าผมสักพักหนึ่งมันอ่านอะไรบางอย่างควักกระเป๋าหยอดสตางค์แล้วเดินจากไปน้าทำอะไรอ่ะน้าเขียนอะไรลงไปอ่ะ คุณอมรจำได้ไหมครับเขียนอะไรลงไปครับ มาใช้ได้มาใช้ได้ต้องนึกก่อน แหม ใช้ได้เลย เป็นเป็นเป็นเล่นหนังได้เลย เขียนไว้อย่างนี้ครับ Today is beautiful day but I cannot see. Today is beautiful day but I cannot see. วันนี้สวยงามจังเลยวันนี้สดใสจังเลยวันนี้มีความสุขจังเลยแต่ ฉันมองไม่เห็น แล้วคนหยอดสตางค์ครับ คนหยอดสตางค์เพราะอะไรครับ ถามถามถามทุกท่าน ถามว่า ฉันตาบอดผมไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วยกับ Today is beautiful day เนี่ยอันไหนให้ความสุขเราได้มากกว่ากัน Today is beautiful day เรานึกภาพดูสิเราอยากอยู่ใกล้คนมีความสุขนะคนมีรอยยิ้มนะครับหรืออยากอยู่กับคนหน้าหงิกมีแต่ความทุกข์ครับ คนมีความสุขมีรอยยิ้มใช่ไหมครับเราอยากอยู่ใกล้ใช่ไหมครับเชื่อใจไหมเนี่ยภาพนี้ชัดเจนมากเลยว่าถ้าเราสามารถส่งมอบความสุขให้ผู้คนได้แล้วเราก็เดี๋ยวจะมีส่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา Today is beautiful day เป็นการส่งมอบความสุขให้ผู้คนรอบข้างสิ่งดีๆก็ย้อนกลับเข้ามายิ่งให้ยิ่งได้ เช่นเดียวกันนะถ้าเราเป็นคนที่มีความสุขเดี๋ยวจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเราใช่ไหมครับ อาจารย์ขอแบงค์ห้าสิบบาทคืนหน่อย เราต้องให้คืนนะครับ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างถูกคนอาจารย์ขอแบงค์ห้าสิบ ขอแบงค์ห้าสิบบาท ไม่มีครับลังเลหน่อยก็ได้นะขอแบงค์ห้าสิบบาท ขอแบงค์ห้าสิบบาทหนึ่งใบ ลังเลไหนก็ได้นะ ขอแบงค์ห้าสิบบาทหนึ่งใบ
บอกแล้วไอ้คืนด้วยไม่ให้อาจารย์จริงอะ
ขอแบงค์ห้าสิบบาทหนึ่งใบ
ไม่รู้
ไม่มีตังค์เลย ขอแบงค์ห้าสิบบาทหนึ่งใบ
อาจารย์ทอนหมดเลย
อ๋อ อาจารย์จะเอาแต่แบงค์ห้าสิบอย่างเดียวเลย
ไม่มีครับมีแบงค์พัน
แบงค์อ่ามาแล้วนะครับอ่าขอเสียงผมให้คุณคุณบอกบอกบอยส์นะครับเอาให้คุณบอยส์ดังเลยนะครับ
อ่า
ดูสิแลกเปลี่ยนได้ตามกฎหมายไหมแบงค์แท้นะครับเอากลับส่งคืนคุณน้อย อาจารย์จะบอกอะไรทุกท่านในห้องนี้ เชื่ออาจารย์ไหมถ้าอาจารย์ขอแบงค์ห้าสิบบาทถ้ามีก็ให้อาจารย์ได้ถ้าไม่มีให้ได้ไหม ให้ไม่ได้ ความสุขก็เหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีความสุขจากภายในแล้วเราก็เชื่ออาจารย์นะครับเราส่งมอบให้ผู้คนไม่ได้หรอก ส่งมอบก็แบบแห้งๆอ่ะนึกออกใช่ไหมครับ
บอกแค่เราคือว่า
นี่นี่คือเรื่องจริงนะครับถ้าเรามันความสุขมันบวกลงไม่ได้มันต้องเริ่มจากเราก่อนเพราะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการสร้างความสุขให้ตัวเองก่อน ถ้าเราสร้างความสุขให้ตัวเองได้มันจะสามารถส่งชีสได้ได้ได้เต็มอารมณ์เต็มปาก นะครับให้รู้สึกแบบมันใช่เลยเราอยากส่งให้นะครับเหมือนคุณโบส่งให้ชีสเป็นไงครับโอ้ดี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 นะความสุขมันเกิดจากภายในนึกออกใช่ไหมครับอ่าวันนี้เราวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มเริ่มตัวบวกจากตัวเราเองก่อนให้ได้ก่อนดีไหมครับเราก็จะเริ่มส่งไปให้คนรอบข้างได้มันจะมีความสุขมากครับนะครับมาอยู่ร่วมกันนี่โอ้ไม่มีเด็กมันมันดีอ่ะมันน่ามาจริงไหมครับมันน่าอยู่อ่ะทุกคนส่งความสุขให้กันมันน่าอยู่ไหม มันน่าอยู่มากนะครับนะแล้วก็ยังไงครับก็เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้งนานนะนานกว่าอยู่ที่บ้านอีกอะใช่ไหมเราสร้างสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มันน่าอยู่อะนะครับอืมนะใครจะว่ายังไงไม่ได้เรียนกับเราก็ช่างเขาแต่เราเรียนด้วยกันนะครับเราอยู่ด้วยกันมันต้องสร้างให้น่าอยู่จริงไหมครับนะคนอื่นก็ช่างครับช่างเขานะครับเราชี้ไปที่ตัวเอง ทิศบวกคือชี้ไปที่ตัวเองไม่ได้ชี้ที่ชาวบ้าน ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนจบปุ๊บเอ้ยนายน่าจะมาเรียนด้วย <laughs> อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องนะครับชี้ไปอย่างนั้นไม่จบจริงไหมครับชี้ตัวเราเองมันจะจบที่